SK II นะครับคือแบรนด์สกินแคร์ที่ว่ากันว่าขายได้เนี่ยหนึ่งชิ้นในทุกๆ สอง วินาทีทั่วโลก และเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่คนทั่วโลกเนี่ยรู้จักแล้วก็จดจำกันได้มากที่สุดแบรนด์หนึ่ง แต่ว่าแบรนด์ SK II มีที่มาจากอะไร ประวัติที่ไปที่มาเขามีอะไรบ้างทำไมถึงประสบความสำเร็จขนาดนี้ ทั้งหมดนี้วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผม NopPongsatorn วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจ เพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็จะสอนให้นักศึกษาเอาความรู้ไปเข้าห้องสอบใช่ไหมครับ แต่วันนี้ครับเราเชื่อว่าความรู้ธุรกิจดีๆ แล้วก็มุมมองของคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาน่าจะผ่านอะไรมาเยอะนะครับ ดังนั้นมันน่าจะเป็นเรื่องดีถ้าเราสามารถถอดบทเรียนแล้วก็เรียนรู้จากเขาได้ ในตอนนี้ครับคุณกำลังอยู่ในซีรีส์ของเรื่องการถอดบทเรียนธุรกิจจากธุรกิจชั้นนำที่ประสบความสำเร็จครับ เพราะเราเชื่อว่าธุรกิจรุ่นพี่เหล่านี้เขาน่าจะผ่านอะไรมาเยอะนะครับ ผ่านการตัดสินใจที่ยากๆมาเนี่ยไม่มากก็น้อย ถ้าเราเอามาปรับประยุกต์ใช้กับชีวิตของเราหรือธุรกิจของเราได้เนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องดีครับ ฉะนั้นวันนี้ก่อนไปฟังนะครับอย่าลืมฝากกด subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับ และนอกจาก channel นี้ที่เล่าเรื่องธุรกิจนะครับผมยังมีอีกช่องหนึ่งที่เล่าเรื่องของชีวิตนักธุรกิจครับไม่ว่าจะเป็นผมเองนะครับหรือว่ารุ่นพี่นักธุรกิจคนอื่นๆ ก็อย่าลืมฝากเข้าไปนะครับกดติดตามกด subscribe กันให้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน top comment และสำหรับแบรนด์ที่จะเอามาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับคือแบรนด์สกินแคร์ที่ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นโลโก้ เคยเป็นลูกค้าหรือแม้กระทั่งจดจำแบรนด์นี้ได้อย่างแน่นอน นั่นก็คือแบรนด์ที่มีชื่อว่า SK II SK II นะครับคือแบรนด์สกินแคร์สัญชาติญี่ปุ่นครับที่ก่อตั้งขึ้นประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ครับซึ่งมีผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อคือเอเซนส์บำรุงผิวหน้านะครับโดยมีจุดเริ่มต้นมาจากนักวิจัยนะครับในสมัยนั้นที่พยายามที่จะสรรหาวัตถุดิบหรือว่าสารต่างๆนะครับที่จะสามารถเอามาทำสกินแคร์ได้ ซึ่งโจทย์ของพวกเขานะครับก็คือหาสารหรือวัตถุดิบที่สามารถเอามาใช้ทำสกินแคร์ในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนครับจากประวัติของ SK II นะครับได้ลงรายละเอียดว่านักวิทยาศาสตร์นักวิจัยเหล่านี้ครับได้กระจายการค้นหานะครับโดยแบ่งทีมเนี่ยเดินทางไปที่เมืองต่างๆครับไปดูว่าแต่ละเมืองเนี่ยมีวัตถุดิบอะไร เพราะว่าที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางภูมิประเทศมากๆครับเหนือใต้ออกตกนะครับแต่ละที่เนี่ยก็มีหินมีดินมีอะไรที่ไม่เหมือนกันครับดังนั้นความเชื่อของพวกเขาเนี่ยก็คือแต่ละที่เนี่ยก็น่าจะให้สารอะไรที่ไม่เหมือนกันนะครับถ้าเอามาสกัดเอามาทำเป็นครีมเอามาทำเป็นสกินแคร์แล้วเนี่ยก็น่าจะได้อะไรที่มันต่างกันออกไป จนกระทั่งทีมค้นหานะครับได้เดินทางไปเจอกับที่แห่งหนึ่งครับซึ่งที่แห่งนั้นเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่มีคนแก่นะครับคนชราเนี่ยทำงานอยู่ในนั้นจำนวนมากครับแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือถึงแม้ว่าคนแก่เหล่านี้นะครับจะมีอายุมากแล้ว แต่ว่ามือของพวกเขาครับเป็นมือที่ดูแล้วเนี่ยดูอ่อนกว่าวัยไป มากๆเลย โดยสถานที่ที่พวกเขาไปเจอตรงนั้นนะครับคือหมู่บ้านนะครับที่ทำอาชีพหลักในการหมักสาเกครับซึ่งก็เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างหนึ่ง พวกเขาเนี่ยสังเกตนะครับว่าถึงแม้ว่าคนเหล่านี้จะอายุมากแล้วนะครับแต่ว่ามือของพวกเขาเนี่ยทั้งดูอ่อนเยาว์กว่านะครับดู smooth กว่านะฮะดูขาวกว่าแล้วแล้วก็ดูตรงกันข้ามกับอายุของคนเหล่านี้เลยครับพวกเขาก็เลยสันนิษฐานว่าบางทีเนี่ยเบื้องต้นมันอาจจะเกิดจากการที่กลุ่มคนเหล่านี้ครับเขาหมักสาเกนะครับแล้วก็มันก็อาจจะเกิดปฏิกิริยาจากยีสต์จากอะไรต่างๆนะครับที่ถูกหมักลงไปก็เลยเป็นที่มานะครับที่พวกเขาเนี่ยเริ่มวิจัยยีสต์เหล่านี้ครับเอามาสกัดครับแล้วก็เอามาวิจัยเป็นสูตรต่างๆจนในที่สุดเนี่ยพวกเขาก็ได้ตั้งชื่อผลผลิตของพวกเขาครับว่าพิเทราซึ่งในปัจจุบันเนี่ยสาวก SK II นะครับก็น่าจะรู้จักกันดีว่าพิเทราเนี่ยเป็น trademark นะครับของทาง SK II โดยเฉพาะซึ่งเป็นส่วนผสมในทุกๆผลิตภัณฑ์ของ SK II เลยครับซึ่งมันก็เกิดจากกระบวนการหมักบ่มยีสต์เหล่านี้ครับแล้วก็เอาออกมาสกัดในแบบของ SK II เองส่วนชื่อ เอ เอส เค นะครับก็มาจากคำว่า Secret Key ครับเพราะพวกเขาตั้งใจว่าการที่พวกเขาเนี่ยออกเดินทางตามหานะครับสิ่งต่างๆที่จะมาเป็นสารตั้งต้นในการทำสกินแคร์ตรงนี้ครับมันก็เกิดจากการที่พวกเขาเนี่ยต้องการที่จะไปหาอะไรที่มันพิเศษจริงๆนะครับแล้วก็สุดยอดจริงๆในสิ่งที่คนอื่นเนี่ยไม่เคยหาได้มาก่อนก็เลยตั้งชื่อว่า Secret Key ครับเป็นที่มาของ เอ เอส เค ซึ่งหลังจากที่พวกเขาเปิดบริษัทไปได้แค่สิบกว่าปีนะครับสกินแคร์ยี่ห้อ SK II เนี่ยก็สามารถขายดีครับมีคนจำนวนมากเนี่ยที่ติดใจนะครับแล้วก็ซื้อไปใช้เรื่อยๆมันก็เริ่มมีการที่คนที่เดินทางมาญี่ปุ่นเนี่ยซื้อกลับไปฝากคนในประเทศของตัวเองนะครับจนทำให้ SK II เนี่ยกลายเป็นของหายากครับแล้วก็กลายเป็นของที่บอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยมีของดีสุดๆเลยนะเป็นสกินแคร์ที่ดีสุดๆเลยจะต้องซื้อกลับมาฝากคนที่บ้านให้ได้ในช่วงประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับด้วยเหตุผลนั่นเองครับทำให้ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บริษัทที่เป็น เอฟ เอ็ม ซี จี ระดับโลกนะครับที่มีชื่อว่า พี แอนด์ จี หรือว่า Procter and Gamble เนี่ยซึ่ง พี แอนด์ จี เนี่ยก็เป็นเจ้าของหลายแบรนด์ที่พวกเราเนี่ยใช้กันในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Oral-B Head and Shoulder Pantene หรือว่า Pampers ครับแล้วก็อย่างของผู้ชายเนี่ยก็จะมีที่โกนหนวดของ Gillette นะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นสินค้าของบริษัท พี แอนด์ จี ครับซึ่ง พี แอนด์ จี เนี่ยก็ได้ตัดสินใจที่จะเข้ามา acquire นะครับหรือว่าซื้อกิจการของ SK II ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ครับและจากการควบรวมกิจการในครั้งนั้นนะครับก็ทำให้ทั้ง พี แอนด์ จี แล้วก็ SK II เองเนี่ยเสริมความแข็งแกร่งกันครับแล้วก็สามารถที่จะส่งออกจากประเทศญี่ปุ่นไปยังประเทศอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นไต้หวันเกาหลีนะครับฮ่องกงครับแล้วก็ส่งต่อไปถึงประเทศอังกฤษครับและขยายไปยังประเทศสหรัฐอเมริกาได้ในที่สุดจนทำให้ SK II เนี่ยมีสินค้าที่กระจายอยู่ทั่วทุกมุมโลกและปิดท้ายด้วยข้อมูลที่น่าสนใจนะครับคุณเชื่อไหมครับว่า SK II เนี่ยกว่าที่จะสามารถสกัดนะครับยีสต์สายพันธุ์พิเศษแล้วก็สกัดออกมาเป็นสารตั้งต้นนะครับที่อยู่ในพิเทราซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่ใน SK II เนี่ยเกือบจะทุกๆผลิตภัณฑ์เนี่ยนั่นเกิดจากการที่พวกเขารวบรวมสายพันธุ์ของยีสต์มากว่า สาม ร้อยห้าสิบ สายพันธุ์ครับ แล้วก็เอามาคัดแล้วคัดอีกนะครับ เลือกสิ่งที่ดีที่สุดออกมา จนกลายเป็นสิ่งที่อยู่ใน SK ทู ทุกขวดอย่างทุกวันนี้ครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของแบรนด์ที่มีชื่อว่า SK II นะครับสำหรับคุณคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างครับ ตัวผมเองนะครับมีอยู่ สาม ข้อคิดด้วยกันที่ได้เรียนรู้จากเรื่องนี้ เรื่องแรกเลยนะครับสินค้าบางอย่างนะครับสินค้าบางประเภทเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคนก็ทำมาขายกันทั่วโลกครับเหมือนอย่างเช่นสกินแคร์คนทั่วโลกก็ทำมาขายได้ แต่สิ่งที่มันจะเป็นจุดแตกต่างครับถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยอยากจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งการมีแบรนด์นะครับการมี story เนี่ยมันเป็นเรื่องที่จำเป็นครับเพราะถ้าสมมุติเราบอกว่าเราทำสกินแคร์นะครับคนนู้นก็ทำสกินแคร์คนนั้นก็ทำสกินแคร์ต่างคนต่างทำสกินแคร์ครับบอกว่าเอามาจากสินค้าเอามาจากของดีๆเหมือนกันแหละ แบบนี้ครับคนก็ไม่เห็นว่ามันมีอะไรแตกต่าง สิ่งเดียวที่มันจะแตกต่างกันก็คือราคาครับทุกคนก็จะต้องมาแข่งกันลดแลกแจกแถมแข่งกันลดราคา แต่ทันทีที่คุณมีแบรนด์ครับและแบรนด์ของคุณเนี่ยมันมี story เรื่องราวที่ไปที่มานะครับกว่าที่จะมีทุกวันนี้ได้แบรนด์ต้องทำอะไรมา แบรนด์ต้องคิดค้นแบรนด์ต้องลงทุนแบรนด์ต้องทำอะไรไปมากขนาดไหน สิ่งนั้นครับก็จะทำให้คนเนี่ยรู้สึกอินรู้สึกคล้อยตามกับสิ่งที่เราเนี่ยทำลงไปครับดังนั้นถ้าจะบอกว่าแบรนด์ที่มี story แบรนด์ที่มีเรื่องราวมาแล้วทำให้คนอินและคล้อยตามไปด้วยเนี่ยจะมีมูลค่ามากกว่า คนให้คุณค่ามันมากกว่ายอมจ่ายในราคาแพงกว่าก็คงจะไม่ผิดนักนะครับแล้วก็ข้อที่สองครับบางครั้งนะครับการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่การทำทุกอย่างด้วยตัวเองครับเหมือนอย่างเช่นที่ SK II นะครับทำธุรกิจมาตลอด สิบถึงยี่สิบ ปี ซึ่งมันก็ประสบความสำเร็จมาในระดับหนึ่งครับแต่อีกวันหนึ่งที่เขาสามารถไปควบรวมกิจการกับบริษัทใหญ่อย่าง พี แอนด์ จี ได้การที่เติมแขนเติมขาตรงนี้ครับความพร้อมที่จะออกไปในต่างประเทศก็มีมากขึ้นแล้วก็ทำให้ SK II เนี่ยกลายเป็น global brand นะครับแบรนด์ระดับโลกอย่างในทุกวันนี้ แล้วก็อย่างสุดท้ายครับซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับคนที่อยากทำธุรกิจก็คือหา signature ของตัวเองให้เจอครับเหมือนอย่างเช่นที่ SK II เนี่ยเขามองว่าการที่เขาสามารถคิดค้นนะครับวิจัยจนเจอตัวที่เขาตั้งชื่อว่า Pitera เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากมากๆ แล้วมันก็เป็นของดีมากๆ ซึ่งถ้าคนเนี่ยใช้ตัวนี้แล้วติดใจครับและสิ่งนี้มันกลายเป็น signature นะครับที่ไปอยู่ในทุกๆผลิตภัณฑ์ของเขาผลิตภัณฑ์อื่นๆก็มีโอกาสที่จะขายดีไปด้วย ซึ่งนั่นก็เลยทำให้คนเนี่ยแทบจะคลายความสงสัยเลยครับว่าสินค้าของคุณอันนี้ดีอันอื่นจะดีไหมเพราะถ้าสมมุติว่าอันนี้ของคุณนะครับอันแรกเนี่ยมันดีอยู่แล้ว แล้วคุณเนี่ยมีบางอย่างครับที่บอกว่านี่คือจุดขายเลย แล้วคุณเนี่ยก็เอาไปใช้กับทุกๆผลิตภัณฑ์ของคุณทุกๆบริการของคุณ แบบนั้นลูกค้าก็มีโอกาสที่จะเปิดใจนะครับแล้วก็ลองซื้อสินค้าบริการอื่นๆของคุณไปด้วย ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้นะครับจากแบรนด์ที่มีชื่อว่า SK II สำหรับคุณคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างอย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับพวกเราจะได้เอาความคิดเห็นเหล่านี้มาแลกเปลี่ยนกันครับและก็ถ้าคุณชอบฟังเรื่องนี้ คุณอาจจะอยากฟังอีกเรื่องหนึ่งครับนั่นก็คือประวัติที่ไปที่มาของเครื่องสำอางระดับโลกที่มีชื่อว่า แม็ก ซึ่งมีจุดเริ่มต้นนะครับมาจากช่างถ่ายภาพเท่านั้นเองครับที่มองเห็นว่านางแบบที่แต่งหน้ามาแล้วถ่ายรูปเนี่ยมันไม่สวย และเขาทำยังไงทำไม แม็ก ถึงกลายเป็นเครื่องสำอางที่ไปไกลระดับโลกและประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ได้ ถ้าใครสนใจและยังไม่ได้ฟังนะครับก็อย่าลืมกลับไปฟังกันได้เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน top comment ครับและถ้าฟังมาถึงตรงนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกด subscribe นะครับติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับ และอย่าลืมนะครับผมมีอีกช่องหนึ่งนะครับที่มาให้ติดตามกันนั่นก็คือช่องที่ผมจะเล่าเรื่องราวของชีวิตนักธุรกิจคนที่ทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นตัวผมเองแล้วก็รุ่นพี่นักธุรกิจเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างก็อย่าลืมฝากเข้าไปกดติดตามในช่องใหม่กันด้วยนะครับเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน top comment เหมือนกันครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆ